สวัสดีครับ นี่คือ Terraria 1.3 มือถือนะครับ เป็น ซีรีส์ไทยนะครับ มาก่อนอื่นก็สร้างตัวละครกันก่อนเลย Random ไหม ผมสีฟ้าเหรอ ก็ดูดีนะ แต่ว่าหนวดในเกมนี้มันยาวไปไหมเนี่ย ถ้าสร้างตัวละครหนวดก็ อาจจะเท่หน่อยก็ได้นะ ถ้าแบบไม่หนวดยาวขนาดนั้นนะ ตั้งชื่อโลก สร้างไปเลย เราได้เขต ป่าสีแดงนะ สุดยอดไปเลย สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ใครไม่รู้นะ สำหรับคนที่ไม่รู้อะนะ ก็คือ เวลาสร้างโลกมันจะมีสุ่มให้ระหว่าง2ป่าก็คือป่าสีแดงกับป่าสีม่วงนะครับ ถ้าเราเห็นหลอดโหลดโลกเนี่ยเป็นสีแดงก็เป็นป่าสีแดง ถ้าเห็นหลอดโหลด การสร้างโลกเนี่ยเป็นสีม่วงก็เป็นป่าสีม่วงนะครับ เนี่ยไอ้ตรงพระอาทิตย์นี่มันสามารถลากเล่นได้นะ ก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ก็เข้ามาโหลดอยู่นะครับ เงียว เงียว ถ้าพระอาทิตย์มันขึ้นแบบนี้ที่โลกจริงนะ มันคงจะเพี้ยนนะ <laughs> หรือไม่เราคงต้องเมาแน่ๆมากๆแน่ๆเลย ถึงเห็นพระอาทิตย์มันขยับแบบเนี้ย <laughs> ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องนี้จะทำเกี่ยวกับ Terraria นะครับ เพราะว่ามันทำเกมอื่นไม่ได้แหละนะ เครื่องผมก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็คิดว่าจะได้ทำ Terraria ยาวๆนะครับ สร้างนานจังเลยฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะครับ ส่วนสายที่ผมคิดว่าจะเล่นเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นสายดาบนะ เพราะว่า มัน ไม่ต้องควบคุมทิศทางนะครับ คือแบบเข้าไปฟันเลยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เล่นพวกขวาน พวกค้อนของโกเลมก็ได้ หรือไม่ขวานพาลาดิน ค้อนพาลาดินอะไรเงี้ย ผมคิดว่าจะง่ายกว่า เพราะว่าผมควบคุมทิศทาง ไม่ค่อยได้ในปุ่มควบคุมแบบใหม่นะครับ มันค่อนข้างควบคุมยากนะ หน้าจอผมก็ไม่ได้ใหญ่ด้วย ผมเคยเล่นสายโยโย่ด้วยนะ ไม่ใช่สายหรอก แค่ลองเล่นโยโย่เฉยๆ เรายังไม่เล่นเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นสายเลย ผมแค่ คอยเข้ามาเล่นแบบซ้อมมือเฉยๆ เผื่อว่าจะได้แบบ เล่นแล้วถ่ายคลิปบ้างอะไรเงี้ย วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปแล้ว ผมคิดว่าพวกนี้มันต้องมีหลังไมค์แน่นอนนะครับ สำหรับการ เล่น แต่ว่าผมจะพยายามถ่ายเวลาฆ่าบอสทุกตัวนะครับ บอสถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ 13 ตัวนะ ใช่ไหม หรือว่าเยอะกว่านั้นหรือเปล่า ผมว่าเราตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆดีกว่านะครับ อ๋อ มีเปิดมินิแมปตรงนี้ด้วย เราพยายามตัดต้นไม้ใหญ่ๆที่แบบ เวลาเรากระโดดดูเนี่ย เห็นไหม มันก็ยังไม่สุดในมินิแมปอะ มินิแมปมันยังสูงขึ้นมาอีก พยายามตัดต้นใหญ่ๆ จะได้คุ้มๆนะครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆนะ คุ้มนะ คลิปก็อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ตั้งใจจะทำให้ใคร ไม่ดีนะครับ ก็ดูแล้วก็ อย่าใจแตกนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ ผมได้ยินเสียงสลามมาจาก ทางขวามือนะครับ อ๋อ โอเคก็คือว่า เจ้า วิลเลจเจอร์ เอ้ย วิลเลจเจอร์ นั่นมัน Minecraft ไม่ใช่เหรอ หมายถึงว่า NPC ในมันฆ่าสลามไปแล้ว เมื่อกี้เราเก็บตังค์ได้นะครับ นั่นจะฆ่าไปแล้ว ก่อนอื่นมาเริ่ม จากสร้างอุปกรณ์ก่อนไหม เพราะว่าผมคิดว่าผมอาจจะตายรัวๆแล้วมันจะน่าเบื่อ ผมเอาตัวรอดไม่ค่อยเก่งซะเลยสิ งั้นจะวางไว้ ไม่เป็นไร วางไว้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายเราขุดอยู่ดี ไม่ต้องเลือกที่วางหรอก วางไปเลย หนึ่ง สอง สาม กด double click นะครับ เพื่อสวมใส่ หรือว่าจะลากเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติ มันอยู่แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ลากมันเข้ามาใส่แบบนี้ได้นะ แต่ผมชอบใส่แบบ double click นะครับ มันเร็วนะ ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่า double click ได้ไหม แต่ว่าแค่ลองดูเฉยๆมันก็สวมได้นะ รู้สึกว่าอาจจะมีพื้นฐานมาจากในคอมนะ เพราะว่าผมเคยมีโน้ตบุ๊กเครื่องนึงแต่ว่าพังไปแล้วนะครับ ดาบปาดไกลๆนะ หมายถึงว่าดาบมันปาดแบบ สวิงอ่ะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้แบบปาดแบบสวิงใช่ไหม อันนี้แบบมันทิ่มๆนะครับ คล้ายๆเป็นมีดมากกว่า โอเค เราจะใช้ดาบนะ ดาบไม้ โอ้ ไม้ลดไป หวบหนึ่งเลยนะ ข้างใต้นี้มีแร่นะครับ ซ่อนแร่หน่อยก็ได้ ก่อนอื่นก็จัดการ monster ให้เสร็จก่อน มาเยอะจังเลย มันคือแร่อะไรเนี่ย ลีดออ เฮ้ ขึ้นไม่ได้แฮะ เอาดาบมา โอเค ได้มาครบแล้ว ไปต่อกันเลย เยี่ยมนะครับ เราเจอต้นไม้โลก เราเจออิกดราซิลนะครับ ก็ว่าไปนั่นโถย ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือต้นอะไร ต้นอะไรมันจะขยายขนาดนี้วะ แล้วมันมีไอ้สิ่งปลูกสร้างด้วยนะ เราจะคราฟทอดกันก่อนนะ 8 7 6 5 อ่ะ 3 2 1 0 โอเค มันคราฟไม่เยอะ คราฟไปเลย คราฟให้หมดไปเลย แถมอีกอย่างทอดมันได้ใช้เรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ มันดีที่จะคราฟนะครับ ของโปรดประโยชน์เยอะ ไอ้เวนได้มาเยอะจังเลย เฮลเย่ ก็มาดิวะ โอ้เดี๋ยวนะ เรามากระโดดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ตีมันไปฝั่งนี้ เพราะว่าถ้าตีมันลงน้ำมัน ถ้าตีมันจะไอ้น็อกแบ็กลงน้ำอ่ะ มันจะกระเด็นลงน้ำ เราต้องอ้อมไปตีหลังมัน วางมาเลย เงียว มีโต๊ะคราฟนะครับ ที่วางใบไม้ ที่วางไม้ เชือก ยานะฮะ ยาอะไรเนี่ย เอาเป็นว่ารูทไปก่อนแล้วกัน รูทออกไปเลย แล้วก็มียาวับกลับบ้านนะครับ ตรงนี้สามารถใช้เป็นที่อยู่ของ NPC ได้ เยี่ยมไปเลย เอาลงล่างก่อนเลยมา ถ้าเราไม่รอดเราก็น่าจะเอานี่มานะครับ เพื่อ กันเหนียวนะฮะ เผื่อเราแบบจะตายแล้วเราก็วาร์ปขึ้นข้างบนเลยนะ ตรงนี้มีแร่นะครับ เราก็จะซ้อนแร่กัน <coughs> ฮะ อ๋อ มันเป็นขุดแบบไอ้นี่ดีกว่า auto ปรับ auto ออกนะครับ เราจะขุดแบบปกติกันนี่แหละ ซ้อเองนะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องปรับ auto หรือว่าไม่ auto ตลอดนะครับ มันใช้ตามสถานการณ์ได้นะครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าใต้โลกมีโอกาส drop ดาบนะครับ ใต้ต้นไม้อะ หมายถึงว่ามันมีโอกาส drop ดาบอันนึงที่ปักอยู่กับโครงกระดูก โอเคเรียบร้อย ตรงนี้มันมีน้ำอ่ะ เราจะขุดลงไปดีไหม ทางนี้มันเป็นทางไปต่อ ไม่นะ มันมีน้ำตรงนี้ด้วย ทางไหนดีเนี่ย คือต้องให้ขุดตรงไปแบบโง่ๆแล้วใช่ไหม ก็ได้ แต่จริงๆก็ไม่โง่หรอก ดีอยู่เหมือนกัน เอ้า มันออโต้ไม่ใช่เหรอ ขุดไปสิเพื่อน มันออโต้นี่ ขุดลงไปเลย อะไร ทำไมขุดออโต้เหมือนไม่ออโต้เลยอะ เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ยังไม่เจออะไรเลยฮะ เราเจอแร่นะ ขุดลงไปต่อเลย เอาเดี๋ยวนะ วางทอสสิเฮ้ยพี่น้อง ลงไปต่อนะ เอ้า น้ำไหลมาเฉย โถ่เอ้ย เศร้าอ่ะ โคตรจะ make me feel so wrong แป๊บนะ ทางไหนดีเนี่ย เราเจออัญมณีนะ เดี๋ยวนะ ยังขุดไม่หมด ข้างใต้นี่เป็น ได้เวลาฮีโร่แล้ว มองไม่เห็นเลยวะ โอเค เพิ่งคิดออกเลยนะเมื่อกี้วิธีตีดาบสลับกับทอสอะ เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับโทษที คือวิธีตีดาบสลับกับทอสก็คือเนี่ย ก็ตีไปนะครับ มันก็จะมีปุ่มตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหม ตรงเหลืองๆใกล้ๆปุ่มไอ้ควบคุมอะตรงเนี้ย มันจะมีปุ่มนี้ เราก็ตีไปสลับตีสลับตีสลับตีสลับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราดูรอบนี้ก่อนแถวๆนี้ก่อนว่ามีแร่อะไรไหม แย่แย่จัง คลิปมันมีปัญหา ผมต้องไปตัดคลิป2คลิปมารวมกัน ผมอยากให้คลิปนี้แบบ ไม่ต้องตัดนะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้ซ้อมมือแล้วกัน ได้ตัดวิดีโอด้วย แต่วันนี้ผมแค่อยากจะมาชิลเฉยๆอะ อ๋อ ตรงนี้มีแร่นี่วะ ข้างบนเนี่ย ปักไว้ กระโดดชึบ ที่ขุดแล้วก็ปรับเป็นปกติ ไม่ต้องอัตโนมัติ เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ทางนี้มีทางไป อ่ะ ไปนี่ ก็เป็นน้ำอีกแล้วอ่ะ เป็นน้ำอีกแล้ว ช่วยบอกฉันทีว่ามันไม่ใช่น้ำ แต่มันมีไหนะ น่าสนใจนะ เอ๊ะ มันคืออะไรเนี่ย น้ำหมดเลยเหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่ขุดได้อยู่ มืดมากนะครับพี่น้อง เช็คแร่นะ ขุดมาได้50เมตรนะ เช็คแค่นั้นแหละ ผมไม่รู้หรอกว่าจะวางแผนอะไรต่อ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเยอะพอที่จะทำอะไรได้ บางอย่างหรือเปล่า เยอะพอที่จะใช้แบบคราฟ ได้กี่อย่างบ้าง ผมไม่แน่ใจ โห part นี้เราจะลงเหมืองกันทั้ง EP เลยเหรอเนี่ย อือหือ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะครับ เอาเป็นว่าหลังไมค์ผมจะสร้างให้แล้วกัน มันไม่ค่อยน่าเบื่อด้วย เพราะว่าหลังไมค์มันมีเวลาคิดไง แต่ว่าถ้าสร้างใน EP เลยมันจะ สร้างในตอนมันจะ คิดไม่ออกนะครับ หลังไมค์ยังพอมีเวลาให้คิดอยู่ อะไรก็ได้ที่เกิด อะไรก็ได้เกิดขึ้นได้ในหลังไมค์ นะครับ บางทีเผลอๆ part หน้าผมอาจจะมีชุดเกราะ พวกแร่อะไรเงี้ยมาฆ่าไอ้พวกบอส Eye of Cthulhu แล้วก็ได้ พวกบอส เอ้า เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ ชิบหาย ทอดได้ไหมอ๋อ ทางนี้ไปได้ ตรงนี้มีแร่ด้วยนะ แร่นี้เรายังไม่ค่อยมีเลย ทำทางก่อน บนนี้มีไห โอ้ เสียง monster อย่างร้อนเลย ในหูผมเนี่ย ตัวอะไรวะ โคตรหลอนเลยทุกคน แต่ว่าทุกคนไม่ได้ยินอ่ะ เพราะว่าผมใส่หูฟัง แล้วมันไม่มีระบบบันทึกเสียงภายในนะ เศร้าจัด เราจะทำแบบนี้ได้ป่ะนะ กระโดดทุบ <laughs> ได้อยู่ ผมนี่มันโคตรจะ200 IQ อะทุกคน โอ้ย ข้างบนมีแร่โคตรเยอะเลย พี่น้องแมว เสียงไอ้ตัวนี้หรือเปล่าวะ เสียง ใช่ใช่ใช่ เสียงมันยังร้อนเลยทุกคน แบบ เออ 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 ประมาณนี้แหละ มั้ง <laughs> ทำเสียงน่ากลัวจังวะ ไม่ต้องแปลกใจนะ คือผมทำเสียงแข่งกับไอ้ปีศาจมันอยู่ เขาเรียกว่าแบบข่มขวัญนะครับ แปลว่าขู่อะ แห่ อะไรเงี้ย ถ้าขุดไม่ลองมันจะน้ำทะลักออกมาเนี่ย โอเค ผมขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ พักก่อนนะฮะ แม่บอกให้ไปพักผ่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบเลยนะครับ ท้ายคลิปไม่มีมีมนะครับ ไม่ต้องรอก็ได้ เจอกันนะครับ